ยาเสพติด คืออะไร
ยาเสพติดเป็นปัญหาที่ถูกฝักรากลึกและแก้ไขไม่ได้สักทีในประเทศไทย ในวันนี้จึงจะพาทุกคนมารู้โทษของยาเสพติด
ประเภทของยาเสพติด
โดยประเภทยาเสพติดตามการออกฤทธิ์สามารถแบ่งได้ทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกัน ยาที่ออกฤทธิ์กดประสาท ยาที่ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท ยาที่ออกฤทธิ์หลอนประสาท ยาที่ออกฤทธิ์ผสมผสานกัน ประเภทที่ 1 ยาที่ออกฤทธิ์กดประสาท ยาในประเภทนี้ได้แก่ ฝิ่น มอร์ฟีน เฮโรอีน มีฤทธิ์ทำให้ประสาทมึนชา สมอง อารมณ์ จิตใจ เฉยชา ประเภทที่ 2 ยาที่ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท ยาในประเภทนี้ได้แก่ กระท่อม โดยมักนิยมนำน้ำกระท่อมต้ม ผสมกับโค้ก ยากันยุง และยาแก้ไอ โคเคน เสพโดยการสูดผงยาเข้าโพรงจมูก หรือนำไปละลายน้ำแล้วฉีดเข้าหลอดเลือดดำ ยาม้า ส่วนใหญ่จะเสพโดยการกลืนเม็ดลงไปในกระเพาะอาหาร มีฤทธิ์กระตุ้นเร่งประสาททำให้เกิดนิ่ว ตื่นตัว กระวนกระวาย ประสาทไหวตัวอยู่เสมอ ประเภทที่ 3 ยาที่ออกฤทธิ์หลอนประสาท ยาในประเภทนี้ได้แก่ LSD ทำให้เกิดประสาทหลอนเห็นภาพผิดไปจากปกติ ประเภทที่ 4 ยาที่ออกฤทธิ์ผสมผสานกัน ยาในประเภทนี้ได้แก่กัญชา มีฤทธิ์ทั้งกดประสาท กระตุ้นประสาท และหลอนประสาท โทษของสารเสพติดในด้านอื่นๆ ทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัว ผู้ใช้สารเสพติดนั้นมักจะมีอาการทางจิตใจที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นอาการซึมเศร้า ตื่นตัวเกินเหตุ หวาดระแวง หงุดหงิดก้าวร้าว อาจทำให้เกิดปากเสียง และส่งผลกระทบกับคนในครอบครัวได้โดยตรง ผลกระทบต่อสังคมเองก็มีอยู่หลากหลายด้าน หนึ่งในสิ่งที่เรามักพบเห็นบ่อยๆ ก็คือการที่ผู้ใช้สารเสพติดเกิดอาการคลุ้มคลั่งและทำร้ายร่างกายผู้อื่น รวมถึงยังอาจทำให้เกิดการลักทรัพย์ที่เพิ่มสูงขึ้น ผลกระทบต่อสังคมในการทำงานที่พบได้คือ ทำให้ความรับผิดชอบลดลง อาจจะมีปากเสียงกับผู้คนในที่ทำงานได้มากขึ้น ซึ่งเกิดจากความเฉยชาหรือความกระตือรือร้นที่มากผิดปกติ จนทำให้ทำงานที่ได้รับมอบหมายได้ไม่ดีเท่าที่ควร ทำอย่างไรเมื่อสงสัยหรือรู้ว่าคนใกล้ตัวมีการใช้ยาเสพติด หากคุณสงสัยว่าคนในครอบครัว ลูกหลาน หรือคนใกล้ตัวมีการใช้และเสพติดยาเสพติด ให้สอบถามและพูดคุยอย่างเข้าใจ โดยไม่ใช่อารมณ์ ไม่โทษผู้เสพ เพื่อให้พวกเขารู้สึกปลอดภัย หรือให้ข้อมูลเกี่ยวกับยาที่ใช้ เพื่อจะได้ดำเนินการเพื่อถอนยาต่อไป ระมัดระวังตัวเองอยู่เสมอ เนื่องจากผู้เสพสารเสพติดนั้นมักจะมีอาการหวาดระแวง กระวนกระวาย และอาจทำร้ายร่างกายผู้ใกล้ชิดได้ ดังนั้นควรรักษาระยะห่างให้ดี เก็บของที่สามารถเป็นอันตรายได้ให้มิดชิด สังเกตพฤติกรรมของผู้ใช้สารเสพติดอยู่เสมอ หากการพูดคุยไม่สำเร็จ ให้คุณสังเกตพฤติกรรมเพื่อบ่งบอกถึงระดับการเสพติด จะได้หาวิธีแก้ไขต่อไปได้อย่างปลอดภัย หากมีการพูดคุยแล้ว หรือไม่สามารถรับมือกับผู้เสพได้ แนะนำให้คุณติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบำบัดผู้ติดยาเสพติด เพื่อดำเนินการต่อไป